เออเออมันต้องนอนอ้าอย่างนั้นดิ ด้านหลังมาหน่อย อายเหรอ
อายเฮ้ยเฮ้ยออกจริงๆเว้ย ออกแล้วออกแล้วเปียกแล้ว
จริงเหรอ
เปียกขาแล้ว
อ๋อมันอายไปเปิดผ้าห่มมัน แกเอาที่นอนพ่อทั้งอันเลยเหรออันใหม่นะนี่ไอ้เหมียว ทั้งผ้าห่มนะทั้งที่นอนเลยนะ อ่ะ ห้องก็ร้องก็ตื่นเต้นนะมันก็ตกใจ มันมุดมันอาย
เนี่ยไม่เห็นเปียกหมดแล้วเนี่ย นี่ดูดิ มันเบ่งแล้วน่ะ
เออว่ะจริงๆว่ะ ปิดลงมันอาย จะคลอดลูกให้มัน ลูบท้องให้ช่วยมันหน่อย
มุดหนีแล้ว
อีที่นอนผ้าห่มเปียกแล้วนะ
เปียกเลยนะ
นั่นนะ
คลอดแล้วอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ให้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 